จ้ากรรมตามทัน เราเป็นคนเชียงใหม่นะคะ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อตอนเราอยู่ม สี่ตอนนั้นเราอายุ สิบห้า ค่ะ เคยได้ยินมาว่ามันเป็นช่วงอายุที่จะเจอเรื่องแปลกๆคล้ายกับตอนอายุ ยี่สิบห้า เบญจเพสแต่อาจจะเบากว่ามั้งนะ ไม่แน่ใจ ที่จำได้คือ พออายุย่างเข้า สิบห้า เรามักจะโดนเหมือนกับผีอำแทบทุกคืนเลย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ พอวันเวลาผ่านไป เหมือนมันจะยิ่งหนักขึ้นขึ้นเรื่อยๆ แต่เราก็ไม่ได้คิดจะไปบอกพ่อแม่ว่าเรากำลังเป็นแบบนี้อยู่ เพราะช่วงนั้นพ่อกับแม่ค่อนข้างยุ่งๆเรื่องงานด้วยแหละ แต่แล้ววันหนึ่งมันก็มาถึงจุดที่หนักเอามากๆค่ะ วันนั้นเวลาประมาณตีห้าหรือหกโมงเช้านี่แหละฟ้ายังไม่สว่างดี เรานอนหลับอยู่ในห้องตามปกติ วันนั้นเป็นวันที่แม่เราเดินเข้ามาในห้องเพื่อหาของอะไรสักอย่าง แม่ก็เปิดไฟหาของทำเสียงดัง เลยทำให้เราตื่น เราก็มองไปที่แม่ คือตอนนั้นเรานอนตะแคงอยู่ขอบเตียง หันหลังให้กำแพง หน้าเราจะอยู่ที่ขอบเตียงพอดี ระหว่างที่กำลังมองแม่เราก้มๆเงยๆหาของอยู่นั้น เราก็ถูกผีอำเฉยเลยค่ะ ตอนนั้นคือคิดในใจว่าแบบเฮ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ นี่ขนาดแม่อยู่นะเนี่ยเราเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีละ จะสวดมนต์บทอะไรก็คิดไม่ทัน ก็โดนอำไปอยู่พักหนึ่ง แต่คราวนี้ค่ะ อยู่ๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อยืดสีขาว ดูเหมือนเด็กทั่วไป มานั่งเอามือเกาะขอบเตียงด้านที่เรานอน คือตาประสานตากับเราเลย ใกล้มากจนแทบจะจูบกันได้อยู่แล้ว เราพอจำหน้าได้ลางๆนะ แต่อธิบายไม่ถูก มันเลือนลางยังไงก็ไม่รู้ ตอนนั้นเราแบบอึ้งมาก ขยับตัวก็ไม่ได้ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้แค่จ้องตาเราแค่นั้นนะสิ เพราะเด็กคนนั้นตะโกนใส่หน้าเราด้วย ตะโกนว่ากูเกลียดมึง กูเกลียดมึง กูเกลียดมึง ทุกคนเกลียดมึง ตอนนั้นเรากลัวมาก เหมือนต่อมความกลัวแตกเลยค่ะ เราพยายามขยับสุดแรงเท่าที่จะทำได้ จนสักพักเราก็สามารถสะบัดตัวให้กลับมานอนตรงได้ แต่กลับกลายเป็นว่าชอไม้ไต่กู้ออกว่าเดิม เพราะที่ปลายเท้าเรามีคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ ทั้งเด็ก คนแก่ วัยรุ่น วัยกลางคน ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ที่กำลังจ้องมองมาที่เราด้วยสายตาโกรธเกลียดมากๆแล้วเสียงเด็กผู้หญิงคนเดิมก็ตะโกนข้างหูเราซ้ำอีกว่าทุกคนเกลียดมึง ตอนนั้นเราทำอะไรไม่ถูก พยายามจะเรียกแม่ เพราะตอนนั้นแม่เราก็ยังหาของอยู่ในห้องเราอยู่เลย เราพยายามมองที่แม่แล้วอ้อนวอนในใจให้แม่ช่วยด้วย แต่ก็ไม่เป็นผล จนนาทีที่แม่ปิดไฟห้อง และกำลังจะก้าวออกจากห้องไป ตอนนั้นเราหลุดจากการโดนผีอำพอดี เราตะโกนเรียกแม่สุดเสียงเลย จนแม่ตกใจ และเราก็ตัดสินใจเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราทั้งหมดให้แม่ฟัง เพราะทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว วันนั้นแม่เลยรีบพาเราไปหาพระที่วัด พระท่านก็บอกว่าพวกเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวร ตอนนี้เขาตามทันแล้ว เขาจะมาเอาคืน ถ้ามาช้ากว่านี้เขาอาจจะเอาชีวิตไปแล้วพระท่านยังบอกอีกว่าพวกเขาไม่เอาส่วนกุศลที่เราทำให้ ไม่เอาส่วนกุศลของแม่ที่ทำให้ด้วยเช่นกัน จะเอาชีวิตของเราอย่างเดียวเลย จากนั้นพระท่านก็ทำพิธีอะไรสักอย่างให้เรา และบอกกับแม่เราว่าให้เรามันทำบุญให้พวกเขาทุกๆวัน ยังไงพวกเขาก็ต้องรับไปสักวัน อีกทั้งให้เราสวดมนต์ก่อนนอนทุกๆคืนเป็นประจำห้ามขาด พอหลังจากวันนั้นมาเราก็ทำบุญสวดมนต์ไม่ขาด แต่ก็ยังโดนผีอำอยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่าเราจะใส่สร้อยพระนอนก็แล้ว แต่เวลาตื่นขึ้นมาทีไร เรากลับเห็นสร้อยพระวางอยู่ที่หัวเตียงเสมอ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมาก หรืออาจจะเป็นเรานี่แหละที่เป็นคนเอาสร้อยพระออกจากคอเอง แต่ทำไมเราถึงไม่รู้ตัวล่ะ เราเลยต้องเปลี่ยนมาเหน็บไว้ที่เสื้อชั้นในแทน แต่ถึงยังไงก็โดนผีอำอยู่ดี เรามีคำถามในใจตัวเองเสมอว่าเราเคยไปทำอะไรให้พวกเขาไว้ เขาถึงได้เกลียดเรานะ และนี่ก็เป็นประการหลอนๆที่เราเจอตอนอายุ สิบห้า ค่ะ ปัจจุบันเราอายุ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ก็ไม่ได้เจออะไรเหมือนตอนช่วงนั้นอีก แต่ยังแอบแอบหวั่นใจว่าตอนอายุ ยี่สิบห้า เบญจเพสที่กำลังใกล้เข้ามานี้ เราจะต้องเจออะไรอีกหรือเปล่า Story by คุณเมเปิล